สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาว YouTube นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้ พามาจัดเมนู ผัดคะน้า เนื้อหมูนะครับนี่ครับ วัตถุดิบเราก็มีเนื้อหมู กระเทียมพริกนะครับผักเราก็เตรียมไว้แล้วอันนี้ที่ไว้จะ ต้มเป็นน้ำซุปสดน้ำแซ่บๆนะครับอ้าวพี่น้องมาเบิ่ง ตอนที่เราตั้งหม้อกระทะตอนผัดกันนะครับว่าจะเป็นจั่งใดนะครับมาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆนะครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องมา เฮาก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ตามด้วย กระเทียม และก็พริกนะครับ คั่วพริกให้หอมๆนะครับ โอเคนะครับเราจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง นะครับ มาที่เราเอาเนื้อลงนะครับ เนื้อลง ผัดเนื้อให้มันสุก แล้วเราก็ปรุงเครื่องนะครับพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆนะครับ ผัดคะน้าใส่หมู หมูนี่โลละ120บาทนะครับได้หลายหลายพี่น้อง นะครับคือนะครับผู้ใดที่สนใจหมูสั่งได้นะครับ ใกล้ไก่ส่งเบิดว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับ ผัดหมูให้สุกนะครับแล้วบัดนี้เราก็ปรุงเครื่องนะครับ ใส่น้ำปลาใส่รสดีใส่อายิโนโมโตะ เกลือผงชูนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นะครับ ใส่ซอสนะครับ ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็ จะตามด้วยผักนะครับใส่ผักลงไปนะครับ ใส่คะน้าลงไปนะครับแล้วเราก็ผัด นะครับ ผัดให้คะน้าสุกนะครับแล้วเราก็ชิมกัน นะว่าสิเป็นจั่งใดสิแซ่บบ่แซ่บสินัวบ่นัว สิจางบ่จางสิเค็มบ่เค็มมาลุ้นกัน นะครับพี่น้อง ใส่ซอสหอยตราเด็กสมบูรณ์นะครับ ใส่ซอสหอยเข้าไปแล้ว แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย บาด มาเลยครับ มากินผัดคะน้าหมูกรอบ หมูบ่กรอบนะครับ ผัดคะน้าใส่หมูนะครับ นำกันนะครับ กินกับหุงข้าวเจ้าแซ่บๆพี่น้อง พี่น้องมากินนำกันนะครับ โอเคครับ ชิมเบิ่งพี่น้อง แซ่บนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ว่าสิไปแล้วล่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันปลาราดพริกนะครับ นะ สุดยอดเลยพี่น้องเลย เอา สำหรับคลิปนี้จบด้วยปลาราดพริกนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสิแม่นหยังนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ